สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เราอยู่กันที่ Baan Rai Sai Thong นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเวลาที่ผมเข้าไปในสวนเนี่ย ผมเจออะไรผมก็จะถ่ายเก็บเอาไว้ ถ่ายเก็บเอาไว้ เพราะฉะนั้นจะเอาเทปที่ถ่ายเก็บเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้ตัดต่อให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ มาตัดต่อเรียบเรียงแล้วก็ได้ดูกันนะครับ สำหรับตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ คุณแม่ของผมกำลังตัดใบเตยนะครับ มีคนมาสั่งเอาไว้ แล้วก็เราปลูกใบเตยเนี่ยเอาไว้บริเวณริมคลอง ริมแหล่งน้ำของเราภายในสวนครับ เพราะฉะนั้นมันได้ความชุ่มชื้นในช่วงนี้ ซึ่งเป็นหน้าแล้ง แต่ก็ยังมีความชุ่มชื้นให้ใบเตยเจริญงอกงาม แล้วก็เติบโตแบบนี้ละครับ นี่มีคนมาสั่งคุณแม่เอาไว้ เพราะฉะนั้นคุณแม่เดี๋ยวก็ต้องตัดเอาไปขายไปส่งให้เขานะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมใบเตยที่คุณแม่ตัดเตรียมเอาไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะต้องเอาไปส่งให้ลูกค้าครับ และอย่างที่คุณผู้ชมนะครับได้เห็นในคลิปวิดีโอก่อนๆนี้นะครับ เวลาที่ผมปลูกผักใน Baan Rai Sai Thong ผมก็จะใช้จอบในการขึ้นแปลงปลูกผักแบบนี้แหละครับ และนี่ก็กำลังขึ้นแปลงปลูกผักแปลงใหม่ให้คุณแม่นะครับ แปลงนี้จะปลูกเป็นผักกาดขาวแล้วก็ผักกวางตุ้งนะครับ เนื่องจากว่าแปลงเดิมที่ปลูกเอาไว้เนี่ยมันใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาขึ้นแปลงนี้ให้มันมีขายต่อเนื่องครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมในตอนต้นนั่นแหละครับ ในคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเป็นเทปที่ผมถ่ายเอาไว้ใน Baan Rai Sai Thong ก็เอามาตัดต่อเรียบเรียงให้คุณผู้ชมได้ชม ได้เห็นบรรยากาศหลายๆมุมใน Baan Rai Sai Thong ครับ แล้วอย่างที่ผมกำลังขึ้นแปลงผักอยู่นี้ก็เอามาดูกันนะครับ นี่แหละครับ ใช้จอบขุดจริง ทำจริง ปลูกจริง ไม่ได้ตัดต่อ แล้วผู้ชมจะได้เห็นเบื้องหลังนะครับ ในการขุดแต่ละแปลงแต่ละแปลงกว่าจะได้แปลงผักแบบนี้ล่ะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่คุณผู้ชมหลายๆคนนะครับ จะรู้ว่าที่ Baan Rai Sai Thong ของเราเนี่ย เราทำเกษตรแบบอินทรีย์ แล้วก็ยังทำแบบผสมผสานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมีทั้งพืชผักต่างๆ มีทั้งไม้ผล มีต้นกล้วย มีอ้อย มีมะพร้าวนะครับ มีหลายๆมุม บางมุมก็อาจจะไม่เคยได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้มาชมกัน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกมันมีเทปไหนที่ถ่ายเอาไว้แล้วก็ผมไม่ได้ให้คุณผู้ชมได้มาชม ก็จะมาตัดต่อในเทปนี้แหละครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในโซนนี้นะครับ โซนนี้จะมีต้นกล้วยแล้วก็มะละกอด้วยนะครับ มีทั้งกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยหอมทอง นี่แหละครับ อันนี้กล้วยหอมทองกำลังเป็นเครือเลยนะครับ อย่างโซนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มีทั้งมะละกอแล้วก็มีทั้งต้นกล้วย เดิมผมตั้งใจจะปลูกเอาไว้ให้มันให้ร่มเงากับต้นทุเรียนครับ นี่คือต้นทุเรียนที่ปลูกภายใต้ร่มเงาของต้นมะละกอแล้วก็ต้นกล้วยนั่นเองครับ และนี่คือโซนที่ปลูกต้นกล้วยอีกโซนหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายมือของผมจะเป็นกล้วยน้ำว้า ส่วนด้านขวามือนั้นจะเป็นกล้วยหอมทองครับ กำลังเจริญเติบโตงอกงามเลยนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกไม่ได้มีอะไรมาก พาคุณผู้ชมมาเดินเล่นในสวนนะครับ แค่นี้แหละครับ